สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนี่ไหลอดเอาฝากไป follow ไอ จี ของช่องกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะที่เจ๊ดำ underscore official นั่นเองใน Instagram นะก็ไปกด follow ให้ทีกันแล้วกันโปรดิวเซอร์แป้งเขาดูแลอยู่ก็ฝากด้วยเนาะไอ้ไหหลอดเนาะเอามาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไปกับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมันที่ฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งของโซมาแพลบ <laughs> โซมาเลียนะเมื่อคืนซาฮาฟี่นะจ๊ะเปิดบ้านแพ้เดเคดด้าไป หนึ่งสอง ต่อกันที่ฟุตบอลลีกสูงสุดของไนจีแพลบ <laughs> ไนจีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนนะควาร่านะก็เสมอกับริเวอร์ยูไนเต็ดไป ศูนย์ศูนย์ ไข่ไม่แตกพรีเมียร์ลีกของลิลีโอเฮ้ลิสิง <laughs> ลิช้าง <laughs> ลิเบียเออนั่นแหละถูกแล้วเมื่อคืนหนึ่งคู่นะจ๊ะอาซาเรียเปิดบ้านแพ้อัลอาลีตริโปลีไป หนึ่งสอง โปรลีกของซาอุดิอาระเบียนะเมื่อคืนนะอัลอักดูดเปิดบ้านแพ้อัลนัสเซอร์ริยาดไป สองต่อสามนะจ๊ะอัลนัสเซอร์ได้ สาม ประตูจากมาเชโลโบรโซวิชสองลูกแล้วก็อีกหนึ่งลูกเป็นตำนานของทีมพวกเขาอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะจ๊ะโอลิมปิกอสก็เอาชนะแอสตันวิลล่าสบายๆ สองศูนย์ ก็รวม สอง นัดก็ผ่านเข้าชิงชนะเลิศด้วยสกอร์ หกสอง เลยนะ ปิดท้ายด้วยยูโรปาลีกนะจ๊ะเมื่อคืน สอง คู่ในรอบรองชนะเลิศเกมที่สองอาตาลันตาก็ถล่มโอลิมปิกมาร์เซยไป สามต่อศูนย์ สบายๆ เข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์รวม สี่ต่อหนึ่ง นะส่วนอีกหนึ่งคู่โคตรมันวะแกฉันดูอยู่ไม่แปลกใจทำไมมันไม่แพ้ใครมา สี่สิบเก้า นัดแล้วในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะจ๊ะไล่ตีเสมอโรม่า สองสอง ในช่วงนาที เก้าสิบ บวก เจ็ด เลยนะรอดตายเหมือนควายขวิดไม่แพ้ต่อเนื่อง สี่สิบเก้า เกม สกอร์รวม สอง นัดพวกเขาเข้ารอบด้วยชนะโรม่าไป สี่ต่อสอง นั่นเองเข้าไปชิงชนะเลิศกับอาตาลันตานะจ๊ะสุดยอดจริงๆนะลูกทีมของชาเบียลอนโซนะอันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจ ทีนี้เราไปดูข่าวคราวทางการฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะพวกแกนะไปเริ่มกันที่เรื่องราวของผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเปิดโผออกมาเรียบร้อยนะแคนดิเดตห้าคนเนี่ยนะโอ้โหสี่คนนี่เป็นสเปนส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยนะหลุดเข้ามาเนี่ยเป็นเยอรมนีนั่นเองนะคือ JK เยนคล็อปกุนซือ the number one ของพิพรีลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะโดยอีกสี่คนเนี่ยนะเป๊ปกัวร์ดิโอล่านะกุนซือโรคจิตจากซิตี้นะจ๊ะรบสีฟ้ามิเกลอาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มจากไอ้ปีศาจไฟแดงอาร์เซนอลนะจ๊ะส่วนอีกสองคนที่เป็นสเปนก็คืออูไนคนอู่ทองเอเมรี่กุนซือจากแอสตันวิลล่าแล้วก็ปิดท้ายที่อันโดนีอิราโอลาเทรนเนอร์คนเก่งของบอร์นมัธนั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะหกฤดูกาลล่าสุดเนี่ยนะเป็นเยนคล็อปกับเป๊ปกัวร์ดิโอล่าแบ่งกันไปเป๊ปกดไปสี่ครั้งคล็อปได้มาสองครั้งนะซึ่งครั้งนี้ก็จะต้องโหวตกันนะผ่านทางเว็บไซต์ของพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะจ๊ะและเขาก็จะประกาศกันเนี่ยในช่วงนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้นั่นเองนะเอาไปลุ้นกันนะใครอยากโหวตให้ใครก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ พรีเมียร์ลีก ดอท คอม ได้เลยกับห้ากุนซือตัวเต็งนะจ๊ะเลือกได้แค่คนเดียวนะพวกแกนะ ส่วนตัวเจ๊ดำนักกุนซือยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้ไม่มีใครเกินเอริกเทนฮากหรือว่าบะไอโลนของเจ๊เลยนะจ๊ะทำทีมได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้แฟนยูไนเต็ดนี่สามัคคีกันเหลือเกินนะตอนนี้พอได้แล้วออกไปได้แล้วอะไรแบบนี้เออหยอกหยอกหยอกอ่ะก็ทนมันต่อไปแล้วกันให้มันรู้กันไปว่ายูไนเต็ดจะไปถึงจุดไหนภายใต้การทำงานของไอโลนนั่นเองนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูกันที่ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ กันบ้างแล้วกันล่าสุดประกาศออกมาเรียบร้อยนะจ๊ะมีทั้งหมด แปด คนด้วยกันนะและจะต้องคัดเลือกกันแค่ หนึ่ง คนเขาให้ไปโหวตกันแต่ว่าแปลกจากทางกุนซือยอดเยี่ยมมาเป็นเว็บไซต์ของ อี เอ Sport จนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้และจะประกาศกันในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมหรือว่าก่อนเกมนัดสุดท้ายนั่นเองนะโดย แปด คนที่เป็นตัวเต็งหรือเป็นตัวเลือกเข้ามาเนี่ยนะมีฟิลโฟเดนจากแมนซิตี้นะจ๊ะมีเออร์ลิงเบราฮาลานจากซิตี้เหมือนกันนะอเล็กซานเดอร์อีซักศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนจากสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะจ๊ะมาร์ติโนเดกาดกัปตันทีมของไอ้ปืนใหญ่ไฟเป็นอาร์เซนอลนะโคพาเมอร์เดอะหนาวเน็บนะจ๊ะจากเชลซีฐานอากาศขารักนะเดแคลนน้องข้าวไรส์นี่กองกลางตัวรับทีมชาติอังกฤษของอาร์เซนอลเวอร์จิลเดอะมองฟันไดนะจ๊ะกัปตันทีมของผู้พิพรีพิมหามหามนมหงแดงลิเวอร์พูลนั่นแหละและปิดท้ายที่โอลิวัตกินศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษของแอสตันวิลล่านั่นเองแปดคนนี้นี่ถือว่ายอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรเหลือเกินในซีซั่นนี้ฟอร์มดีมากๆก็ไปโหวตให้พวกเขาได้นะจ๊ะเลือกแค่คนเดียวผ่านทางเว็บไซต์ของ อี เอ Sport นั่นเองนะเดี๋ยวรอลุ้นผลกัน สิบแปด พฤษภาคมรู้กันว่าใครจะได้นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะแต่เป็นที่น่าเสียดายนะแปดคนนี้ทำไมไม่มีมาคัสแรดฟอร์ดมันต้องมีเออฟอร์มดีเหลือเกินต้องมีอยู่แล้วฟอร์มการเดินนี่ยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะทีนี้มาต่อที่เรื่องราวข่าวคราวของพวกพี่พรีบ้างแล้วกันนะจ๊ะผีมือมาหามตั้งแต่ตัวไกลผมใช้บริการเรื่องรู้จำกันนี้ไม่ได้จำเดียวแล้วสี่จำเดียวแล้วก็ไปไปไปเดี๋ยวก็ไปจำเดียวกัน ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดนะประกาศเรียบร้อยกับการจัดงานอำลา JK เยนคล็อปกุนซือ the normal one ของพวกเขาหลังจากอยู่กับสโมสรมาเก้าฤดูกาลเก้าปีเนี่ยจบฤดูกาลนี้แยกย้าย bye bye แล้วบอกหมดพลังงานขอไปพักผ่อนตามสไตล์คนแก่บ้างกันละกันนะล่าสุดลิเวอร์พูลประกาศออกมาในงานอำลาแฟนบอลของเยนคล็อปเรียบร้อยนะจ๊ะโดยจะจัดขึ้นเนี่ยนะในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะจ๊ะก็จะจัดกันภายใต้ชื่องานว่า An Evening with Jurgen Klopp นั่นเองนะแล้วก็บวกกับ Special Guest หรือว่าแขกพิเศษด้วยนั่นเองงานนี้ก็จะเปิดให้แฟนบอลเนี่ยได้กล่าวคำอำลาเยนคล็อปเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะแล้วก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันโดยจอห์นบิชอปที่เขาบอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้แฟนเดนตายของลิเวอร์พูลจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรด้วยนั่นเองนะอ้าวตามนี้นะจ๊ะ ยี่สิบแปด พฤษภาคมก็เดี๋ยวรอติดตามมาแล้วกันนะว่าจะอำลากันเนี่ยแหมจะเศร้าซึ้งปนแบบมีความทรงจำที่ดีอะไรมากมายแค่ไหนรอชมกันแล้วกันสำหรับเดอะค็อปทุกคนเจ๊ดำก็จะรอดูด้วยเพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งกุนซือที่เจ๊ดำชื่นชอบมากสำหรับ JK เยนคล็อปนั่นเองนะจ๊ะเอาอีกหนึ่งข่าวที่เจ๊ดำเคยเซ้าซี้ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนตอนนี้ชักจะเริ่มมีตัวตนมีเค้าลางมากขึ้นแล้วเมื่อสื่อในสเปนเริ่มจะเล่นข่าวเดียวกับสื่อทางฝั่งอังกฤษแล้วนะโดยล่าสุดมุนโดเดปอร์ติโบรายงานฟังหูไว้สามหูนะสื่อนี้นะเขาบอกว่าดาวินเดอะเฉียบคมนูนเยสศูนย์หน้าทีมชาติอุรุกวัยที่ยิงชนเสาชนคานเป็นหลักเนี่ยนะและฤดูกาลนี้ก็ถือว่าทำประตูน้อยกว่าที่แฟนเขาคาดหวังจนล่าสุดถึงขั้นซ่อนหรือลบรูปที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูล กับตัวเขาออกจาก Instagram โซเชียลมีเดียของตัวเองเรียบร้อยเนี่ยนะตกเป็นข่าวว่าฝันเหลือเกิน อยากจะย้ายไปร่วมทัพบาร์เซโลเน่บาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินในลาลิกาสเปนในช่วงฤดูกาลหน้านั่นเองโดยก่อนหน้านี้บาร์ซ่าตกเป็นข่าวกับนูนเยสมาตลอดรวมไปถึงหลุยส์เดอไบทอมดีอาร์สปีทีมชาติโคลอมเบียของพี่พี่ลิเวอร์พูลด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยนะกลายเป็นว่ากระแสของนูนเยสที่จะย้ายไปเล่นที่คัมป์นูมาแรงเหลือเกินเพราะเชื่อว่าจะไปแทนที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในระยะยาวนั่นเองนะโดยกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยนะตอนนี้ยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยหลังจากย้ายมาจากเบนฟิก้าเนี่ยนะด้วยค่าตัวตอนนั้นเนี่ยหลัก หนึ่งร้อย ล้านยูโรเลยแล้วก็อยู่ในอังกฤษมาเกือบ สอง ฤดูกาลแล้วนั่นเองนะก็ต้องรอดูว่าตอนนี้ฮอร์เก้เมนเดสเอเย่นคนเก่งของนูนเยสเนี่ยนะเตรียมจะเจรจากับบาร์เซโลนาและลิเวอร์พูลในการนำลูกค้าของเขาย้ายข้ามลีกไปเล่นให้กับบาร์เซโลนานั่นเองนะเอาเด็กโขงคิดยังไงกับข่าวนี้ก็ฟังหูไว้สามหูนะเพราะเป็นมุนโดเดปอร์ติโบรายงานนะจ๊ะเอาไปดูกันที่ตำนานทีมชาติฮอลแลนด์และเคยเล่นให้กับพี่พรีลิเวอร์พูลด้วยอย่างบอดไวเซนเดนนะจ๊ะปีกความเร็วจัดในยุคนึงเนี่ยนะก็ออกมาแสดงความประหลาดใจเหมือนกันว่าทำไมทีมเก่าของเขาอย่างลิเวอร์พูลถึงตัดใจเลือกอาร์เนอร์สล็อตกุนซือหนุ่มวัยแค่ สี่สิบห้า ปีมารับช่วงต่อจาก JK เยอร์เกนคล็อปนะแล้วก็บอกว่าไม่แปลกใจที่หลายๆคนหรือแฟนฟุตบอลก็จะตกกระจายกับดีลนี้เช่นเดียวกันกับตัวเขาเหมือนกันนะโดยเซนเดนให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าเออเด่นเคยดูนะหนังอ่ะฟอเรสต์กัมหรือไงเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตมันเหมือนกับกล่องช็อกโกแลตแหละไม่รู้หรอกว่าเปิดมาแล้วจะเจออะไรมันก็เหมือนกันกับอาร์เนอร์สล็อตนี่แหละมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นยังไงทุกคนเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนฟุตบอลทั่วไปเนี่ยคงจะประหลาดใจแล้วก็เซอร์ไพรส์ที่ชื่อของอาร์เนอร์สล็อตกลายมาเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลในอนาคตเนี่ยนะเพราะก่อนหน้านี้มันมีตัวเต็งอยู่ทั้ง สองสาม คนนะแต่ไม่ต้องห่วงหรอกอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยนะเด่นเคยทำงานด้วยเขาเป็นคนชอบเล่นเกม pressing นะ pressing แดนบนด้วยนะแล้วก็เซตเกมในแดนคู่แข่งเลยเพราะว่าเอาบอลคืนมาเมื่อไหร่เนี่ยนะก็จะเซตเกมกดใส่คู่ต่อสู้ทันทีแล้วก็ทำให้ทีมของเราเนี่ยนะอยู่ใกล้ประตูคู่ต่อสู้มากขึ้นด้วยเพราะนั้นเนี่ยใครที่มาแทนพี่ JK เนี่ยนะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่เชื่อเถอะอาร์เนอร์สล็อตน่าสนใจแน่นอนและเขาจะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดีเอาตามนี้การันตีมาอีกหนึ่งคนนะกับเพื่อนร่วมชาติอย่างบรวัยเซนเดนที่พูดถึงอาร์เนอร์สล็อตว่าที่กุนซือใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลนะจ๊ะเอาทีนี้ไปดูที่เรื่องมูลค่าของสโมสรฟุตบอลกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะหนึ่งทีมที่แม่งสวนทางกับผลงานเลยนั่นคือแมนเชสเตอร์อยู่ที่แปด แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะสื่อดังอย่างสปอร์ติโก้เนี่ยนะเขารายงานออกมาว่าสโมสรไหนเป็นสโมสรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกลูกหนังนะจ๊ะประจำปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ประกาศออกมาเรียบร้อยเป็นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดซะงั้นเออฟอร์มห่วยแตกแบบนี้นะกลายเป็นยูไนเต็ดนะจ๊ะที่เข้ามาเป็นทีมที่มีมูลค่าสูงสุดนะด้วยมูลค่ากว่า สี่พันเก้าร้อย ล้านปอนด์เลยนะโดยอันดับสองนี่เป็นเรอัลมาดริดซึ่งก็ไม่แปลกเพราะเขาก็โดดเด่นมาทั้งในลาลิก้าทั้งในแชมเปี้ยนส์ลีกระยะหลังเนี่ย สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์นะไล่เรียงมาเอาสัก หกเจ็ด อันดับก็แล้วกันเนาะอันดับสามเป็นบาร์เซโลนาบาร์เซโลนานะจ๊ะ สี่พัน พันสองร้อยสามสิบ ล้านปอนด์นะ อันดับ สี่ พวกพี่พรีจากลิเวอร์พูลอยู่ที่ประมาณราวๆ สี่พัน ล้านปอนด์ อันดับ ห้า พี่เสือบาเยิร์นมิวนิกเพิ่งอกหักจากแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเนี่ยนะ สามพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์ อันดับ หก เป็นซิตี้จากแม้จะยิ่งใหญ่แค่ไหนปีแรกคว้าทริปเปิลแชมป์แต่มูลค่าก็ยังไม่แซงแมนยูไนเต็ดนะอยู่ที่แค่ สามพันแปดร้อย ล้านปอนด์จ้ะส่วนอันดับ เจ็ด เนี่ยเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมง สามพันสองร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์เอาแถมอันดับ แปด ที่ด้วยก็แล้วกันไอ้เป็นใหญ่เป็นอาร์เซนอลที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์นะจ๊ะและนั่นคือมูลค่าของทีมดังๆในยุโรปหรือในโลกเราก็ว่าได้นะจ๊ะจะดำหยิบมาให้ดูกัน แปด อันดับนะโดยก่อนหน้านี้สื่อที่จะทำเรื่องนี้มักจะเป็นพวกนิตยสารฟอฟอะไรแบบนี้แต่นี่ก็เป็นสื่อใหม่ที่เข้ามาจัดลำดับและจัดมูลค่าของสโมสรอีกหนึ่งสื่อนั่นคือ Sportico นะตามนี้นะฟอร์มห่วยอย่างนี้ยังเป็นมูลค่าอันดับหนึ่งของโลกเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปมันจะเปลี่ยนแปลงเพื่ออะไรขนาดแพ้ขนาดชนะขนาดไม่ได้แชมป์ขนาดตกต่ำมูลค่ายังสูงขนาดนี้พวกแกแต่พอมูลค่ามันสูงปั๊บข่าวต่อเนื่องเลยจากมิเรอร์ฟุตบอลเขารายงานมาว่าแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยอาจจะต้องเสียรายรับต่อฤดูกาลในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ไปมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ด้วยแกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอาจจะไม่ได้เข้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปเลยสักรายการหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกยูโรปาลีกหรือแม้แต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งพลาดไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะพวกเขาไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มแต่ก็ตกรอบมาทำให้รายได้ก็สูญเสียไปพอสมควรนะยังไม่พอฤดูกาลนี้อาจจะจบอันดับ เจ็ด หรืออันดับ แปด อาจจะทำให้พลาดโควต้าฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้านั่นทำให้พวกเขาเนี่ยจะเสียรายได้เลยนะจากแชมเปี้ยนส์ลีกคือ ห้าสิบ ล้านปอนด์นะแล้วก็เสียรายได้อีกประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์จากการตกรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาลนี้เนี่ยนะไม่พอไอยูโรปาลีกหรือไอคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยนะอาจจะทำให้พวกเขาสูญเสียรายได้รวมเบ็ดเสร็จทุกถ้วยรวมกันเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย กว่าล้านปอนด์เลยนั่นเองนะจ๊ะเพราะนั้นฤดูกาลหน้าไม่ต้องไปเล่นหรอกเนี่ยให้มันเสียรายได้เงี้ยตระกูลเกลเซอร์หรือผู้ถือหุ้นมันจะรู้สึกอุ้ยทำไมเงินหายไปไหนมันจะได้ลงมาทุ่มเทกับทีมมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะเอาอีกหนึ่งข่าวของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะเป็นเรื่องของโทมัสทูเคิลนะเทรนเนอร์คนเก่งของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งอกหักจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเรียบร้อยในซีซั่นนี้แล้วก็เตรียมอำลาตำแหน่งเทรนเนอร์ของบาเยิร์นในช่วงจบฤดูกาลนี้ก็จะว่างงานฟาบริซิโอโรมาโน่เหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังเขารายงานออกมาว่าตอนนี้ทูเคิลเองพร้อมจะกลับมาทำงานในอังกฤษอีกครั้งหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้เคยประสบความสำเร็จกับทางด้านการรักเชลซีพาเชลซีคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ด้วยนั่นเองนะและเปิดเผยเผยเผยด้วยว่าทูเคิลชอบแมนยูไนเต็ดและน่าจะมีความสุขด้วยถ้าได้ทำงานกับยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะโดยโรมาโน่รายงานแบบนี้ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองนะเขาบอกว่าเรื่องของโทมัสทูเคิลไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเลยนะเขาไม่เปลี่ยนใจแน่นอนและเขาจะออกจากบาเยิร์นค่อนข้างแน่ในช่วงจบฤดูกาลนี้และก็โดนเชื่อมโยงไปกับหลายสโมสรเลยโดยเฉพาะในอังกฤษด้วยเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าและแน่นอนนะเอาเป็นว่าทูเคิลเนี่ยนะน่าจะมากกว่ามีความสุขด้วยซ้ำถ้าเขาได้คุมแมนยูไนเต็ดจริงๆเนี่ยนะเพราะว่าการที่ยูไนเต็ดไม่ได้เล่นบอลยุโรปเนี่ยนะมันก็ทำให้อาจจะเลือกโค้ชยากสักหน่อยแต่ทูเคิลพร้อมที่จะรับงานนี้นะดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่ว่าสโมสรในอังกฤษหรือสโมสรที่อื่นจะยื่นข้อเสนออะไรให้กับทูเคิลเพียงแต่ว่าเขาอยากกลับมาคุมทีมในอังกฤษมากๆเอาตามนี้นั่นคือรายงานจากโรมาโน่นะจ๊ะซึ่งแฟนยูไนเต็ดเอาไหมล่ะโทมัสทูเคิลแทนที่ไอโลนเทนฮากเอาหรือเปล่าลองบอกเจ๊ดำหน่อยส่วนเจ๊ดำมองว่า ส่วนตัวนะทูเคิลยังไม่ work นะในในมุมเจ๊ดำนะเพราะเกมล่าสุดกับบาเยิร์นที่แพ้มาดริดโอ้โหการแก้เกมการเปลี่ยนตัวนี่ตุปัตตุเปสเปสปะไม่ต่างกับเทนฮากเลยนะเอาอีกหนึ่งคนที่ออกมาสนับสนุนการปลดเอริกเทนฮากเลยนั่นคือพอลสโคนะจ๊ะตำนานกองกลางหัวแดงเพลิงของแมนยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษเนี่ยนะซึ่งเป็นกลุ่ม Class of Ninety-Two ก็มักจะแสดงความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมาและนี่เป็นหนึ่งเรื่องที่เจ้าตัวยืนยันว่าควรจะปลดเอริกเทนฮากได้แล้วและแต่งตั้งผู้ช่วยเลยอย่างบิ๊กแม็กสตีฟแม็กคลาเรนที่เคยเป็นผู้ช่วยของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาแล้วเนี่ยนะขึ้นมาเป็นโค้ชใหญ่คุมขัดตาทัพจนจบฤดูกาลนี้ไปเลยนั่นเองนะเพราะตอนนี้ยูไนเต็ดไม่ได้รู้อะไรแล้วเหลือแค่ถ้วยเอฟเอคัพถ้วยเดียวซึ่งแม็กคลาเรนน่าใช้ประสบการณ์และกึ่นของเขาช่วยยูไนเต็ดมีลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้ได้นั่นเองนะโดยสโคสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าพอคิดว่านะบิ๊กแม็กเนี่ยเป็นโค้ชที่ดีที่สุดคนหนึ่งเท่าที่พอเคยทำงานด้วยเลยเพราะนั้นเขาเหมาะที่จะคุมยูไนเต็ดจนจบฤดูกาลนี้ผ่านมาเนี่ยเกือบฤดูกาลสองฤดูกาลเนี่ยยังไม่เห็นแนวทางของบิ๊กแม็กในทีมทีมนี้เลยเพราะอะไรเพราะเทนฮากเนี่ยนะอาจจะไม่อยากให้เขามายุ่งกับระบบการทำทีมเอางี้แล้วกันนะพอบอกเลยว่าบิ๊กแม็กเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆเขามีแนวทางการทำทีมที่ยอดเยี่ยมและเก่งมากๆเพราะนั้นเนี่ยยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้เหมือนไม่ได้ซ้อมอะไรมาดีๆเลยเพราะบิ๊กแม็กไม่ได้ใส่แนวทางหรือวิธีคิดของตัวเองลงไปเท่าที่รู้เนี่ยนะบิ๊กแม็กคือคนที่จะช่วยให้ทีมเรากลับมาเล่นได้ดีแล้วก็สามารถรวมจิตรวมใจนักเตะทุกคนให้เข้าใจทุกอย่างในการฝึกซ้อมรวมไปถึงการลงเล่นเขานี่แหละเหมาะจะคุมยูไนเต็ดในตอนนี้จนจบฤดูกาลอ้าวรอดูแล้วกันว่าไม่รู้ว่าเซอร์จิมแรดคลิฟหรือว่าบอร์ดบริหารยูไนเต็ดจะเห็นด้วยกับพอลสโคหรือเปล่าเพราะตอนนี้ยูไนเต็ดเหลือเกมในมือในลีกอีกแค่สามเกมนะเจอนิวคาสเซิลเจออาร์เซนอลแล้วก็ปิดท้ายกับไบรตันถูกไหมแล้วก็นัดชิงเอฟเอคัพเจอแมนซิตี้รออยู่สำคัญสุดๆเลยนะอ่ะไปต่อกันที่จอจิงโจ้กันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะกองกลางทีมชาติอิตาลีจอมกระโดดยิงของไอ้ปืนใหญ่ไฟแดงอาร์เซนอลนะที่กำลังจะหมดสัญญากับไอ้ปืนใหญ่ในช่วงจบฤดูกาลนี้หลังจากย้ายมาจากเชลซีเมื่อมกราคมปีก่อนสัญญาแค่ปีครึ่งล่าสุดต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลเรียบร้อยนะจ๊ะโดยจะไปหมดกันช่วงจบฤดูกาลหน้านั่นเองนะหลังจากเจ้าตัวย้ายมาจากเชลซีเมื่อมกราคมปีแล้วสิบสองล้านปอนด์ตอนนั้นโอ้โหแฟนๆก็บ่นกันสุดท้ายทำไปทำมากลายเป็นนักเตะโครงสังคังของมิเกลอาร์เตต้าซะงั้นในวัยสามสิบสองขวบนะก็นั่งโต๊ะแถลงข่าวเซ็นสัญญาเคียงข้างมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็เอมอง <laughs> เอดูเรียบร้อยนะจ๊ะโดยจอร์จินโญ่ให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าโจ้เอง happy มากนะโจ้โจ้นะที่ได้อยู่ที่นี่ต่อเพราะเป็นเกียรติเหลือเกินกับการได้สวมเสื้อตัวนี้ของอาร์เซนอลโจ้โจ้เนี่ยนะมีความสุขมากมีส่วนร่วมกับทีมมีความรู้สึกที่ดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมโจ้โจ้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญของโจ้เลยนะเรามีความสุขมากกับฤดูกาลนี้เรากำลังทำสิ่งที่พิเศษอยู่เรา enjoy ช่วงเวลาแบบนี้ในทุกๆวันเราทุ่มเทอย่างหนักโจ้โจ้หนักมากๆเลยทำงานหนักมากๆโจ้โจ้เราลงแรงไปเยอะมากๆเราเชื่อมั่นเราศรัทธาว่าเราจะประสบความสำเร็จให้ได้โจ้โจ้นั่นคือจอร์จินโจ้ไม่ใช่รับเอกนะจ๊ะเดี๋ยวฤดูกาลนี้จอร์จินโจ้ลงเล่นไปในธุรการให้กับมิเกลอาร์เตต้ากับอาร์เซนอลไปถึงสามสิบห้านัดเข้าไปแล้วนะเอาไปดูกันที่หนึ่งทีมที่แหมก็เป็นทีมเก่าแก่แต่พักหลังอาการไม่ค่อยดีแม้จะรอดตกชั้นแล้วแต่การขายทีมก็ยังคาราคาตุงอยู่สำหรับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันของฟาฮัดโมชิรีเจ้าของทีมคนปัจจุบันนั่นเองจ้ะก่อนหน้านี้อย่างที่เราเคยเซาซีฟังเขาขายหุ้นไปแล้วขายทีมให้กับไอตองเจ็ดกรุ๊ปเนี่ยนะแล้วก็กินเวลามากว่าแปดเดือนยังไม่จบไม่สิ้นสักทีเพราะไอตองเจ็ดกรุ๊ปเนี่ยนะก็ยังสรุปทิศทางการซื้อขายของทีมไม่ได้ไม่รู้จะระดมทุนมาจากไหนแล้วก็เงินที่เข้ามาก็ต้องตรวจสอบด้วยเป็นเงินที่ถูกกฎหมายหรือเปล่านะโดยก่อนหน้านี้ฟาฮัดโมชิรีเนี่ยยืมเงินจากไอตองเจ็ดกรุ๊ปเนี่ยมาสองร้อยล้านปอนด์แล้วเพื่อมาเล่นแร่แปรธาตุบริหารงานในช่วงแปดเดือนที่คุยกับไอตองเจ็ดกรุ๊ปแต่ไม่จบสักทีทำให้ตอนนี้นะบรรดา แฟนๆของเอเวอร์ตันเนี่ยบอกเลยเฮ้ยพอแล้วโมชิรี่มึงเลิกดีลกับไอ้ตองเจ็ดกรุ๊ปได้แล้วแล้วก็เข้าสู่ตลาดซื้อขายทีมด้วยรอบใหม่ไปเลยขายทีมให้กลุ่มทุนใหม่ไปเลยแล้วก็ค่อยเอาเงินตรงนั้นอะมาใช้หนี้ตองเจ็ดกรุ๊ปสองร้อยล้านปอนด์อะไรแบบนี้ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่จบด้วยนะไม่รู้จะจบแบบไหนด้วยเพราะฤดูกาลนี้เอเวอร์ตันรอดตายไม่ตกชั้นก็จริงแต่ถ้ายังทำผิดซ้ำซากและการบริหารงานบริหารเงินยังไม่ดีโอกาสที่เริ่มต้นฤดูกาลหน้าด้วยการมีแต้มติดลบมันก็มีโอกาสนะมันต้องรีบเคลียร์เรื่องของเจ้าของทีมให้ไวเลยจ้ะระหว่างฟาฮัดโมชิรีกับตองเจ็ดกรุ๊ปนั่นเองนะอ่ะทีนี้ไปดูคนขี้ฉายหนึ่งคนอย่างแกรมซูเนตหรืออดีตกัปตันหนวดหินของผู้พี่พรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะโดยซูเนตเนี่ยเป็นกูรูลูกหนังที่ก็ retire ไปเรียบร้อยแต่ไม่รู้เป็นอะไรพักหลังก็ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมก็ไม่รู้ retire จริงหรือเปล่าหรือว่ายังคิดถึงฟุตบอลอยู่นะล่าสุดออกมาฟาดไปที่เป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือโรคจิตของเรือรบสีฟ้าแมนซิตี้บอกว่าไม่ได้เก่งกาจอะไรอย่าไปใช้คำว่าจีน่ง genius ที่มีทุกวันนี้ได้ประสบความสำเร็จได้เพราะผู้เล่นชั้นนำที่เขาเข้าไปคุมทีมน่ะดีอยู่แล้วนั่นเองนะซึ่งซูเนตเนี่ยกำลังพูดถึงเป๊ปนะที่แปดปีที่ผ่านมาทำงานกับรบสีฟ้าเนี่ยนะคว้าพรีเมียร์ลีกไปห้าสมัยคาราบาวคัพสี่สมัยเอฟเอคัพสองสมัยคอมมูนิตี้ชิลด์ ยู ซี แอล คลับเวิลด์คัพและซูเปอร์คัพอีกอย่างละสมัยนั่นเองนะจ๊ะซูเนตบอกแบบนี้ว่าเออซูว่านะไอ้เป๊ปเนี่ยนะรับงานกับกลุ่มผู้เล่นที่มันเก่งอยู่แล้วนะรับงานต่อจากแฟรงค์ไลกาที่บาซ่าตอนนั้นใครอะเมสซี่เนสตาชาบีปูโยอีกหลายคนเลยรับงานที่บาเยิร์นหลังจุ๊บไฮเกตพาทีมคว้าสี่แชมป์อะไม่พอมารับงานกับซิตี้หลังจากช่วงที่มานูเอล เปเยกินี่และโรเบโตมันชินี่ก็เคยพาซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วซิตี้เนี่ยรวยที่สุดในอังกฤษเลยก็ปรับปรุงเล็กน้อยแค่ตอนเป๊ปเข้ามาเนี่ยโอเคละจัดการทีมได้ดีแต่อย่าไปใช้คำว่าอัจฉริยะแค่เขามีผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกอยู่ในทีมก็เท่านั้นเองโอ้โห พูดแบบนี้ ระวังทัวร์ซิตี้ไปลงนะพี่ซูเนตนะโอ้โหก็เกินไปแหมไปดูถูกเขามากไปหน่อยนึงอ้าวเรื่องนี้จะดำไม่เห็นด้วยแต่ข่าวที่กำลังจะเล่าต่อไปจะดำเห็นด้วยเว้ยแรมซูเนตก็ยังพูดต่อด้วยนะเรื่องของทัศนคตินักเตะอย่างมาคัสเดอะมาแรชฟอร์ด เอ็ม บี อี ตัวรุกทีมชาติอังกฤษของยูไนเต็ดในวัย ยี่สิบหก ย่าง ยี่สิบเจ็ด ปีที่ฤดูกาลนี้ไม่เอาอะไรทั้งสิ้นเลยซูเนตบอกเลยว่าถ้าเกิดสโมสรยิ่งใหญ่และเป็นสโมสรที่มีการบริหารงานดีจริงแรชฟอร์ดจะโดนขายออกไปแน่นอนโดยซูเนตให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าจริงๆแล้ว พูดก็พูดนะนะตอนที่ซูเป็นนักเตะเนี่ยนะซูไม่เคยเห็นใครที่ได้รับอนุญาตเลยนะว่าไม่ต้องไปเล่นเกมรับเล่นกองหน้าอย่างเดียวเล่นเกมรุกอย่างเดียวมันไม่ใช่ทุกคนต้องช่วยกันไม่มีใครที่เอาแต่จ่ายบอลไปข้างบนแล้วก็ไม่ลงมาช่วยเกมรับตอนนี้เนี่ยนะทีมที่เก่งที่สุดก็ยังต้องช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่เลยถ้าคุณเป็นทีมที่ดีพอเนี่ยนะมีมืออาชีพอยู่ในทีมแล้วเป็นทีมที่บริหารงานได้ดีการฝึกซ้อมทุกวันยอดเยี่ยมจะไม่ทำแบบนี้แน่นอนโค้ชไม่ต้องมาสั่งหรอกว่าคุณต้องทำไงคุณต้องรู้ตัวเองนะเรื่องนี้ต้องติดตัวคุณตั้งแต่สมัยตอนซ้อมแล้วไม่ใช่แค่ในสนามแข่งจริงมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยนะตอน pressing เกมกับลูตันเกมกับเชลซีเนี่ยนะตอนซ้อมมันก็ pressing แบบนี้แหละแล้วโค้ชก็คงไม่ว่าอะไรมันก็เลยติดลงไปในสนามด้วยถ้าไปอยู่ในทีมชั้นนำเนี่ยนะไม่มีทางหรอกที่จะอยู่ได้เนี่ยนะถ้าไม่เรียนรู้ไม่ปรับตัวโดนขายแน่นอนอ่านั่นคือซูเนตก็พูดเกี่ยวกับแรชฟอร์ดแบบนี้ซึ่งจะนำเห็นด้วยเลยนะคือซ้อมเนี่ยมันส่งผลต่อในสนามแข่งแน่นอนแล้วไม่รู้ตอนซ้อมเป็นแบบนี้หรือเปล่าแล้วเทนฮากพูดอะไรหรือเปล่าเพราะติดตัว ลงสนามแบบนี้อยู่บ่อยๆเลยสำหรับแรชชี่นะจ๊ะอ่ะไปต่อกันที่วินิซิอุสจูเนียร์กันบ้างแล้วกันศูนย์หน้าทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดนะจ๊ะซึ่งเพิ่งจะพามาดริดเนี่ยนะเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ไปเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะมาถึงเนี่ยนะจ๊ะเจ้าตัวยอมรับบอกว่าเพื่อนร่วมทีมและความสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของมาดริดนี่แหละพาให้พวกเขาเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่หกในรอบสิบปีได้นะโดยวินนี่ให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังจบเกมเขาบอกว่าเออตอนที่เราเล่นในบ้านเนี่ยนะฮะวิก็รู้สึกว่าเราทำอะไรได้หลายอย่างนะฮะวิมั่นใจเพราะเราสามัคคีกันมากเลยนะฮะนี่คือเรื่องของความแตกต่างจริงนะฮะการทุ่มเทของทุกคนเนี่ยนะฮะมันช่วยทีมอย่างมากเลยนะฮะการที่ทุกคนช่วยกันทั้งเกมรุกเกมรับหรือแม้แต่ตัววิลงไปเล่นเกมรับเนี่ยนะฮะวิก็ทำเต็มที่ฮะวิไม่บ่นหรอกฮะเหมือนอย่างจูดเบลลิงแฮมก็ทำฮะโรดริโก้ก็ทำนะฮะทุกคนมองไปที่เป้าเดียวกันนะนั่นคือช่วยทีมให้มากที่สุดและมันเป็นแบบนี้มาตลอดฮะโอ้โหชัดเจนเห็นไหมวินิซิอุสยังเล่นเกมรับเลยเห็นไหมเออเอาอีกหนึ่งข่าวที่อ่านแล้วก็ตกกระจายเหมือนกันนั่นคืออาการบาดเจ็บหัวเข่าของเฮจูดจูดเบลลิงแฮมนะจ๊ะกองกลางคนสำคัญเลยของทีมชาติอังกฤษแล้วก็เรอัลมาดริดนะจ๊ะซึ่งตัดสินใจฉีดยาแก้ปวดที่หัวเข่าก่อนเกมที่เจอกับไบเยิร์นมิวนิกเมื่อสองวันก่อนนั่นเองนะโดยเดลี่เมลระบุเลยว่าเบลลิงแฮมเนี่ยนะบอกทีมแพทย์ของมาดริดบอกว่าเฮ้ยเขาขอลงสนามเกมนี้แม้จะมีการบาดเจ็บรบกวนก็ตามแต่ขอฉีดยาแก้ปวดที่บริเวณหัวเข่าก่อนนะแล้วค่อยขึ้นรถบัสมาสนามเพื่อมาลงแข่งแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมพามาดริดเข้าชิงชนะเลิศ ยู ซี แอล เป็นครั้งที่หกในรอบสิบปีเรียบร้อยนั่นเองนะก็ถือว่าทุ่มเทเหลือเกินนะจ๊ะสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะอ้าวไปดูกันที่สกายเยอรมนีเขารายงานเรื่องของกุนซือคนใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกกันหน่อยก็แล้วกันหลังจากก่อนหน้านี้ชาบิอลอนโซก็ปฏิเสธไปโรเบโตเดชาบี้ก็ยังรู้ผิดรู้คนโชเซ่มูรินโญ่ก็อาจจะไม่เข้ากับปรัชญาการทำงานล่าสุดสกายเยอรมันรายงานเลยว่าเตรียมจะไปดึงฮันซี่ฟลิกอดีตเทรนเนอร์คนเก่งกลับมาทำงานที่บาเยิร์นมิวนิกอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้ฮันซี่ฟลิกเคยคุมบาเยิร์นมาแล้วแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ด้วยนะโดยกุนซือวัยห้าสิบเก้าปีเนี่ยนะก็อำลาบาเยิร์นมิวนิกเพื่อไปรับงานคุมทีมชาติเยอรมันแต่สุดท้ายโดนปลดออกจากตำแหน่งเมื่อปีที่แล้วและเป็นบุนเดสเทรนเนอร์คนเดียวที่โดนปลดในประวัติศาสตร์ของเดฟเบเลยนะโดยเจ้าตัวเคยทำงานกับบาเยิร์นเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะแล้วก็คว้าแชมป์บุนเดสลีกาสองสมัยเดเบโปคาว ยู ซี แอล แล้วก็ยูฟ่าซูเปอร์คัพรวมถึงแชมป์สโมสรโลกอีกอย่างละสมัยด้วยถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยก็ต้องรอดูอาจจะเป็นฮันซี่ฟลิกที่กลับมารับงานอีกรอบกับพี่เสือก็ได้นะจ๊ะอ่ะปิดท้ายกันที่กองกลางตัวตัดผมนะจ๊ะซาลอนบาร์เบอร์มิดฟิลเดอร์ไปสบายเดกุทิบหงายท้องหงายไส้ปอลป็อกบานะจ๊ะที่ติดโทษแบนสี่ปีจากกรณีตรวจโดบไม่ผ่านเนี่ยนะในวัยสามสิบเอ็ดขวบก็ต้องหยุดเล่นฟุตบอลไปเรียบร้อยนะแล้วโดนแบนยาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด ล่าสุดไปรับงานแสดงเว้ยเป็นนักแสดงเป็นดาราซะแล้วเว้ยรับงานโค้ชฟุตบอลทีมเยาวชนในภาพยนตร์ฝรั่งเศสเรื่อง โฟร์ ซีโร่ นั่นเองนะซึ่งรายงานจากเลอปาริเซียงสื่อดังแดนน้ำหอมเขาเปิดเผยว่าป็อกบาเนี่ยรับบทเป็นโค้ชทีมเด็กเข้าฉากไปสองฉากนะแล้วก็รายงานเพิ่มเติมเนี่ยบอกว่าป็อกบามีท่าทางผ่อนคลายนะแล้วก็ relax แล้วก็เล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วยธรรมชาติของก้อนหินนะก็คือแข็งนั่นเอง หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวภาพยนตร์เรื่อง โฟร์ ซีโร่ เนี่ยนะก็จะฉายในช่วงเมษายนปีหน้าเป็นภาคต่อจาก ทรี ซีโร่ นั่นเองจะเป็นหนังแนว comedy แหละแล้วก็เลยเข้าโรงมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสอง แล้วก็ไล่ยาวยาวยาวมาจนถึงภาคที่สี่ ในปีหน้านั่นเองนะก็คือเป็นหนังเกี่ยวกับแมวมองคนหนึ่งที่ค้นหาเพชรเม็ดงามต่อจากคาเลียน บัปเป้จนไปได้เจอผู้เล่นดาวรุ่งคนหนึ่งนั่นเองนะแล้วก็มีความฝันที่จะส่งดาวรุ่งคนนี้ไปเป็นซูเปอร์สตาร์กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะจ๊ะรอติดตามเมษายนปีหน้านะกับโค้ชป๊อกนะจ๊ะและนี่ก็ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์วันสุดสัปดาห์แบบนี้ก็หวังว่าจะมีความสุขกับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันเป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงานง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะและฝากติดตามด้วยทุกแพลตฟอร์มของเจ๊ดำนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะจ๊ะ YouTube TikTok ไลน์ แอด เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันได้ทุกแพลตฟอร์มรวมไปถึง ไอ จี ด้วยที่เจ๊ดำ underscore official นั่นเองในหอยหลอดนะเอาเจอหน้าเจอตากันอวยพรเพื่อการมีความสุขมากๆในสุดสัปดาห์นี้ก็แล้วกันขอให้เป็นสุดสัปดาห์ที่ดีพักผ่อนให้เต็มเหนี่ยววันนี้ก็ลุยงานลุยชีวิตลุยการเรียนให้เต็มที่ก็แล้วกันก่อนจะเบรกกันในวันเสาร์อาทิตย์ขอพระเจ้าอวยพรพวกแกทุกคนนะจ๊ะและกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย